สวัสดีครับ สวดมนต์กิจกรรมความเพียร พระปิดตายอดเศรษฐีลาวและหลวงปู่ทวด ครั้งที่ ห้าสิบสอง วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด ครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบสอง ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านาย BanyaphonSittiju ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพระพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระกวมติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุน องค์หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักกวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเกวิมาเนทิเประเทจะคาเม ตรุวานาคาหาเนเคหะวัตุมหิเคเตภุมาจยันตุเทวาชลธาลวิสเมยกคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสารโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลยัมมทันตาธัมมสวนกาโลยัมมทันตาธัมมสวนกาโลยัมมทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถหัตถยาสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพปโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพปโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพปโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมัยยัง ภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอาระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาปะมหาตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอาระหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจายานุนามยัมปีนะภควาเตนุปสังกมายามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาสยามาติ อาตาโคตาเทวตาสยถาปีนามะพลวาปุริโสสมัจจิตังบาปหาปสาเรอปสาริตังบาปหังสมิชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมยุปวานาสมิงเทวกยาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักกิตาเยวะอปราชิตสังคันติอาทโคอปราธิวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสีตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวเนตานิคาหิตวะอินทรยานิรคันติปันติตาติ อาตโคอปราธิวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาคีลังเชตวาปาลิคังอินทคีลังโอหะจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาตโคอปราธิปตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิภูตังสรนังคตาเสนเตคามิสันติอภายภูมิปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนสันติติอาตโคภควาภิกขุอามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจเยปิเตภิกขเวอหิสุงอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอหิสุงสยถาปีมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ สยถาปีเมยังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนันทสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมบันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจสุสุภควา เอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถาภุมาตทัสสิตาเยสิตากิเดขปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันลินาโลมาหังสาวิสัมมุโนโอตตมนาสาสุตาวิปัสสนามนาวิลาภิญโญปัญญาสเตยจวาวเนกปิลวัตเวจตุอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกตาเตวิชานาถภิกขโวเยเตจะอัตตปมะกรุสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปตุอระหุยานังอมนุสนาทัสนังอเปกิสตามาตาคุงสังหาสังกัฏฐสตริงสตังอิกิสหาสานังอมนุสนามาตาสุงอเปเกนันตมาตาคุงยิสาสภาพุตาอหุงตัญจสพังอภิญญายะวะกิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาลภิกขโวเยวหังกิตยิสามิขิราหิอนุปุปโสสตสหสาวยคาภุมกปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยาสสิโนโมทมนาภิกามุภิกขุนาสามิติงมนัง ชะสหัสสะเหมวตายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง สตาคิราติสหสายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง อิเจเตโสลสสหสายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง กุมพิโรราชากหิโกเวปุลสานิเวสนังปิญโยนังสตสหสังยคานังปริยุปาสติ กุมพิโรราชากหิโกโสภคาสามิติงวนังปริมันจติสังราชาตตระโทปสาสติคันธปนังอธิปติมหาราชายาสสิโสบุตปิตสัพพะหโบอินามนามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง ทักขินันจะ ทิสังราชา วิรุฬโหตปัสสาสติกุมนานังอธิปติมหาราชายาสสิโสพุตตปิตสัพพะโบอินามนามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาปิรูปโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสพุตตปิตสัพพะโบอินทัมมานา มหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยาสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุ ภิกขุนังสามิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสพุตตปิตสัพพะโบอินทัมมานามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยาสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุฬหโกปชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตตตมนาทังสุวรรณกปิลวัตเวติสังมายาวิโนทัสสะอาคุวัญจานิกาสทา มายากูเกนทุเวเกนทุวิภูจาวิพุโตสหจันทโนกามเสโตจากินุคันตุนิคานุจะปานาโตโอปมัญโยตติวสุโตจะมาตาลิจิตเสโนจาคันทโพนะโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวะติมภรุสุริยวาจสาเอติจันเยจราชาโนคันธภาสหราชภิ โมทมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงวนังอาตาคูนังปัสสานาคาเวสาราสหตชกากัมพระสัตตราคุปยคาสหยติภิ ยามุนาทัตตรัตถจะอาคุนาคายาสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปะคาสามิติงวนัง เยนะคาราเชสหสาหรันติทิปาทิชาปกีวิสุทธจักขูเวหายสเตวนามัชปตจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมัสสิสุปนาโตเขมมะกสิพุทโธสันนาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหเทนะสัมมุตังอสุรติตาภาตโรวาสวสิติอิทิมันโตยัสสิโนกาลคัญชามาหิวิสมาอสุรธนะเวกสาเวปจิตติสุจิติจาปหาราโทนะมุจิสหสตัญจะพลิพุตนาสเพเวโรจนามกาสนหิตวาภาลิงสนัง ลหุปทามุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสามิติงวนัง อาโป จะ เทวา ปะฐะวี จะ เตโช วาโย ตถาคะมุง วะรุณาวารุณาเทวา โสโม จะ ยะสัสสะ สหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายาสสิโน ทัสเสเต ทัสสะทะกายา สพเพ นานัตตวานิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สามิติง วะนัง เวทู จะ เทวา สหลี จะ อสมา จะ ทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวา จันทมัคคุปุระคิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคุ ปุระคิตา นักขัตตานิปุระคิตวา อาคูปันทวลากา วสุนัง วสโวเสโท สโกปะคะปุรินทโต ทัสเสเต ทัสสะทะกายา สพเพ นานัตตวานิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สามิติง วะนัง อัฏฐคูสาหภูเทวา ชลมัคคีสิขาริวะ อริตกาจโรชาจา อุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมจะ อจุตาจะ อเนชกา สุรยะรุจิรา อาคูอาคูวสาวเนสิโน ทัสเสเต ทัสสะทะกายา สพเพ นานัตตวานิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยะสะสีโน โมทะมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สามิติง วะนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตติมาคิทูปะทะคิคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาตาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสสิโนทัสสิเตทัสสะทะกายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสามิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขนาสัทธมตาหาราคชามิสกาจยาสสิโนทนยังอาคาปาชิโนโยทิสาอภิวสติ ทัสเสเตทัสสะทะกายาสพเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงมนัง สุกากรุมหาอาคู สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหาราคชามิสกาจยาสสิโน ธนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสสะทะกายาสพเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงมนัง เคมิยาตุสิตายามากัตถกาจยาสสิโนสมิตการามเสถาโชตินามาจาอาสวานิมานรติโนอาคูอาจาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสสะทะกายาสพเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงมนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนะนัตตวานิโนนามันมเยนะอาคัจจุงเยจันเยสัตติสาสหปวุฒชาติมะคีลังโอคตินามานาสวังตะเคโมหะตารานาคันจันทวะอสิตาติตังสุพรามาปรมโตจะพุทธาอิติมโสสหะสนังกุมโรติโสจะโสภคาสามิติงวนังสหสพระมโรกานังมหาพรหมาปิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสทัสเสทะอิสระอาหุปัญเจกวาสวัติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกันเต สินเทเจเปสะ พรหมะเก มาระเสนา อภิกัมมิ ปัสสะ กัณหาสมันทิยัง เอชะคะนะหัตถพันธตาราเคนะ ภัทธมัทุโภ สมันตาปริวาเรธามาโวมุจิทาโกตินัง อิติตถามหาเสโน กานาหาเสนัง อเปสยิปานินาตามหาจัสสรังกตวารเพระวังยถาภวุสโกเมโคธนายันโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโตอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญาววกิตวานจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมรเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังวิตราคีหิปกามุงเนสังโลมาปิอินจยุงสเพวิชิตสังฆมาพยาติตายาสสิโนโมตันติสหภูเตหิสาวกเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุรา สิทธิพระมาจะอินทาจจตุโลกาคัมภีรคากาสมุทาภูตุง คังคาจัสสะพระมชยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชยชยคาโคลตลนิไสนิไรไสเสนาเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเขนทนาคีปีศาจภูตการีชยชยทุนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตราชยชยจัมปาทินาคกุลขันโทกชยชยคาชาคนนตุรงสุกระผู้ชงสีหพยคาทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตชิตเสนารีปุณสุทธินรตี ชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกราอนัญญาภคเวชยชยวรุณยเคชยชยราคาเสสุรภูชเตชา ชยชยพระเมธหนาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปัทวิงสพังชยชยอาราหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุรโคชยชยนาโควิรุณโกวิรูปโคจันทิมารวิ อินโทจเวนะเตโยจกุเวรุวรุโนปิจาอคีวายโยจปาชุนโหกุมารโรทัตรัตโกอัทารสามหาเทวาสิทธิตาปาสาอาทโยอิสิโนสวกาชพาชยรานุงภวันตุเป ชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมาราสัจจะปปิมโตปราชโยโหสยมโมทิมันเตปโมทิตา ชายตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมาราสัจจะปปิมโตปราชโยโหสยมโมทิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมาราสัจจะปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมาราสัจจะปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโนชยโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมาราสัจจะปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุ นาคคณาสุมเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโต อยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโย อุโคสยังโพธิมันเท ปโมทิตาชยตถาสพระมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล อปราชิตปรังเกสิเสปทาภิโปคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุมุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวาลาลพันตเทปทักขิเนเตอัทธลถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสะสหสเพหิยติภิ สุนันตุโพนโตเยเดวาสมิทาเนอธิคตาธิกายุกาสทาหุตุสุกิตาหุตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตนัง รักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสเพปุเรนตุมัน มโนรธายุตกะเรปวาสันตุวาสังวสาวาราหกาโรคาจุปัทถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอาราหันตุยาถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสีวิกโวติภัตตันเตติเตภิกขุภควโตวจาโสสุงภควาเอตทะโวจา อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสเพสังขารานิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวา อาจิคติเทสิติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวราติวิภาชติอุตานิกโรติสเพสังขาราอนิจจาติอุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทสิติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวราติวิภาชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทสิติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวราติวิภาชติอุตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิจามโวจะภควาตัมมนาเตวิคูภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานวะคะอติตังนานวะคมายานะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถติตัมปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังพิธามนุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวกิจจมาตปังโกชัญญามะอรานังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังขารันเตเนนะมหาสีเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโต อจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็น อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามะริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสนังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมอนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครันปราศจากวิญญาณจุโธอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสังติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงครังอิวะประดุจดังว่าท่อน ไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปัฏฐวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความดับไปเป็นธรรมดา อุปชิตตวานิรุชันติครันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายจะเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะเร็งสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวาหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเอตาสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวะอาสมิงทาเนอธิกตาติกายุกาสัตตาโหตุสุกิตาโหตุตุกาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุกิตาโหตุตุกาปมุจจันตุสัพเพยติกาสุกิตาโหตุตุกาปมุจจันตุ สัพเพยติกาสุกิตาโหตุตุกาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุกิตาโหตุตุกาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปชายาสุกิตาโหตุตุกาปมุจจันตุสัพเพนาคตาสุกิตาโหตุตุกาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุกิตาโหตุตุขาปมุจจันตุสัพเพสามัตินังสามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีตุเปคะเรโพธิคะเรตังหิตาหิตาทัพพนาตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาสดทิงกรนเตทะวิหารมันทะเล เทราจมัชฌานาวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคามาจะอิสราสปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจานะสัมภวาสังเสทาชาตาอาทาวุปปติกานิญาณิกังธรรมวรังปฏิจเตสเปปิทุกขสักกรนตุสังขยัง ธาตุจีรังสัตตังธัมโมธัมมัตถราจะปุคคราสังโฆโหตุสมัคโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปปุณยมะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสมาทารังปเวชันตุกะเรเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะสัตตนังสมิทังเนตุเมทะเนมาตาปิตาอาจาอัตตระชังนิจังระคันติพุตตะกัง เอวังธเมนะราชโนปชังระคันตุสัพพทา เทวตาอุญโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอาเมหิสัมปตังปุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุสัมมาสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีรังระคันตุสัพพทาภาวนาภิรัตตังโหตุคาชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปะละปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปะละปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปะละปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปะละปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังมันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาปะละปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปะละปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังมันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาปะละปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปะละปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังมันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาปะละปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังมันตามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่ามีมีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการ ในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพและเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับ